เสือ เสือ
อะไรพ่อ คนจะนอนเนี่ยเรียกทำไมเนี่ย ฮะ
นอนยังไงวะ หัวตั้ง ฮะ โกนอีกต่างหาก เสียงดังด้วย กลางคืนไม่ยอมหลับยอมนอน ทำอะไรอยู่ ฮะ วิ่งทั้งคืน
โธ่พ่อ บ่นอะไรนักหนาเนี่ย คนจะหลับจะนอนเนี่ย ดูหน้าดิเนี่ย จะหลับอยู่แล้วเนี่ย พูดอยู่ได้
ทำไมเมื่อคืนไม่นอน ฮะ อย่าบอกนะ ว่าจ้องแมวส้มอยู่น่ะ ใช่ไหม
ไม่ต้องมาพูดอีก แมวส้มอะ เสือไม่รอแล้ว โลกหลายใบ ไม่เอาแล้ว ขี้เกียจรอ
รู้ได้ไงว่าแมวส้มโลกหลายใบ ฮะ ได้ยินมาจากไหน ฮะ
พ่อไปอยู่ไหนเนี่ย ตกเขาเปล่าเนี่ย เขาออกตั้งดัง ฮะ จะไปไหนก็ไป พ่อจะนอนแล้ว ไม่ไหวแล้วเนี่ย ดูตาหน่อยดิ เนี่ย ดูหน้าคนหน่อยดิ ดูดิ จะหลับอยู่แล้วเนี่ย ยังมาพูดอยู่ได้อยู่ ไปไหนก็ไป ไป ไป ให้นอนหน่อย